สวัสดีครับ ผม Kychay เองนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแข่งบาสอีกแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางไปแข่งบาสแต่ก็ก่อนอื่นก็อยากจะ พูดถึงคลิปที่แล้วก่อน ก็คือคลิปที่แล้วผมพูดน้อยมากเว้ย แล้วคลิปมันก็สั้นมากแล้วแบบ คือพอแข่งเสร็จมันก็แบบนึกออกไหมว่ามันเหนื่อยอะแล้วแบบ มันไม่รู้จะพูดอะไรอะ มันแบบคิดอะไรไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบปิดคลิปไป คือที่ผมจะมาบอกในคลิปนี้ก็คือว่าคราวที่แล้วที่เราไปแข่งบาสเราไปแค่6คนแล้วเขาแบบ มาแบบ full team เลยอะ เราก็เลยแบบ เฮ้ยเราจะสู้ได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสุดท้ายก็แบบคือแย่งกันออก เพราะไม่มีตัวเปลี่ยน แล้วก็คราวนี้ที่จะไปแข่งบาสนะครับ ไป 6-7 คนเหมือนเดิม ครั้งนี้ไปไกลกว่าเดิมก็คือ ไปพุทธมณฑลสาย2เดินทางไกลมาก แล้วไปน้อยก็คือไม่ต้องแย่งกันเล่น แย่งกันออกแล้วกัน <laughs> แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ ที่เป็น vlog แข่งบาสอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกัน เพราะว่ามีโอกาสไปแข่งก็ อยากจะถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ย ถ้าหมดแข่งบาสเมื่อไหร่อาจจะคลิปนี้อาจจะหมดแล้วมั้ง เพราะในตารางก็คือหมดแล้วคลิปเนี้ยก็อาจจะถ่าย vlog ถ่ายอย่างอื่นมาบันทึกไว้ให้ดูไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะไปเจอกับโบนัสน้องอาร์มนัดกันไว้ เพราะว่าวันนี้เรา ไม่ได้เดินทางขับรถไปเองก็คือ ต้องแยกคันกันไป เพราะว่า ทีมชายกับทีมหญิงคือเยอะมาก ก็เลยต้องแยกกันไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอสองคนนั้นกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
อาร์มอะ
โน่นเห็นปะกลมๆอยู่นะ
ไหนอะ อ๋อนั่นเหรอ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมผมถึงยินดีกับน้องอาร์มนะครับ เพราะว่าน้องอาร์มไปแข่งวิ่งมา แล้วได้ที่
ที่สอง
สองนี่เก่งมากเลยจับมือจับมือจับมือเก่งเก่ง congratulation เลยเก่งเก่งเก่ง
เหรียญยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
น่าจะ มันจะยังไม่ได้เอาออก
อันนี้นะครับนี่ จริงๆน้องอาร์มอ่ะจะไม่ได้ไปแข่งกับเรา เพราะว่าน้องอาร์มต้องทำเขียนแผนการสอน วันจันทร์ต้องไปเข้าโรงเรียนอีกที ก็คือทำแผนไม่ทัน น้องอาร์มโทรมาหาผมตอนเช้า เฮ้ยวิกกี้ครับ ผมไปได้ใช่ไหมครับ ยังทันใช่ไหมครับ ผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วทำทันเหรออะไรอย่างเงี้ย น้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมกลับมาทำถ้าอาจารย์มาเห็นนะครับ ก็
อย่าครับ
<laughs> โปรดเข้าใจน้องอาร์มด้วยนะครับ
ไม่เพิ่งตื่นเลยเนี่ย
เอาเพิ่งตื่นด้วยเหรอเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่ ก็ เยี่ยมบ้านออนไลน์ ไปสัก
มันเข้าเรื่องแผนการสอนกันแล้วไปเถอะ
ไม่
ไปครับ เดี๋ยวเก็บอย่างอื่นมาให้ดูครับ ก็ไม่ได้รู้สึก feel แบบนี้นานมากนะครับสำหรับผมนะที่แบบใช้ขนส่งสาธารณะที่
เออ พี่รู้สึกไงที่แบบเดินทางไปแบบเดินพื้นเงี้ยรถไฟฟ้าเงี้ยไปถึงสนามอ่ะ
ใช้คำว่าเดินพื้นเหรอแม่งกูไม่ใช่เทพเจ้า
<laughs>
เดินทางอย่างนี้บ่อยไหมก็ไม่ได้บ่อยหรอกแต่แบบ มันก็รู้สึกว่าก็เหนื่อยแล้วอะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
โอ้โหเหนื่อยแล้วพี่
จริงมันเหนื่อยแล้วอะ
เหนื่อยแล้ว นี่ยังไม่ได้ขึ้นรถไฟเลยนะ
หยอกหยอกหยอก ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดินทางสาธารณะนานแล้วไง
อ่า
มันก็เลยแบบว่ามันก็มีแบบแปลกๆนิดนึงแหละ
เออผมชอบนะมันเหมือนการเดินทางดี
อ๋อ Survivor เหรอ
ชอบ ใช่ใช่ สรุปไปไปมามาหลงไงไปไม่ถึงเออ
หลง
นั่นแหละ ชอบดี กรุงเทพมันต้องเดินพี่สบายแล้วสบายสุดแล้ว
กรุงเทพมันต้องเดิน
ใช่ใช่สบาย เสียดายร้อนไปหน่อย
กูทำเพื่ออะไรวะ ทำเพื่ออะไรวะ
ผมโดนบีบมาแบบนี้ครับ
โอเคครับเราก็ถึงที่นัดแล้วก็ตอนนี้ก็รอพี่สมายมาแล้วก็เดินทางไปหาพี่เจกันพี่เจจะมารับเรานะครับ แล้วก็เดินทางไปสนาม
แล้วพี่เจก็ไปต่อหาพี่ไอ แล้วก็ไปหาพี่เค ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะพี่ เจเจต่อด้วยอะไรพี่
JKL ไม่ใช่เหรอวะ
เออ JKL ใช่
ไอ้มันพัก
ไอ้เหี้ยจะเล่นมุกแม่งยังท่องภาษาอังกฤษไม่ถูกเลย
ฉีกฉีก
ใบฉีกด้วยเดี๋ยวไปเจอพี่ไม้นะครับไป พี่สมัย เย้ตรงผมตื่นมาตรงนี้เลยปะ
ตื่นมาทรงนี้เลยครับ
<laughs> ตื่นมาตรงนี้เลยแสดงว่าไม่สระผม
แสดงว่าไม่สระผมบ้าสระแล้วว่าทรงนี้
เดี๋ยวนี่เราจะไปแข่งบาสเนี่ย
อยากจะแข่งบาสมาซื้อรองเท้าบาส
เจ๊อันนี้รุ่นอะไร โอ้
คือตอนแข่งนี่คอร์สหัวทิ่ม
ไม่ขาหัก
หมายถึง ขาเราอะทิ่ม
คอตัวเองอะคอตัวเองอะที่สี่หนุ่มขอไปดื่มด่ำกับรองเท้านะครับ ที่พวกเรา โอ้ตาลุกวาวนะครับ
สรุปอยู่ในร้านรองเท้าไม่ได้แข่งแล้ว
นะ <laughs> อยู่ในร้านรองเท้า
จบชีวิตเราจบอยู่เนี่ย
<laughs> เรายังไม่เจอพี่เจเลยครับเดี๋ยวเราไปวาร์ปเจอพี่เจก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็ขอไป ดื่มด่ำกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังก่อนนะ วาร์ป บ่อยมาก สวัสดีครับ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 โอ้วุ่นวายสุดๆเลยครับนี่นะครับเรามาเจอพี่เจแล้วครับเมื่อกี้เราเกือบได้ข้ามไปนี่แล้ว
นานเลย
<laughs> ต้องเดินอ้อมครับไปครับ ไปครับเตรียมตัวออกเดินทางได้ let's go เอาจะวาร์ปยังไงเดีย
ว้าวครับว้าว
วาร์ปมึงอีกแล้ว วาร์ปไงคนดูเบื่อแล้วกูว่าเอาโบนัส
ฮะ
เอาวาร์ปพี่เจน่ะพี่เจวาร์ปเลยพี่
ว่าไงวะ
วาร์ปเลยพี่
ครับ
ขอเพียงแค่ ไม่ต้องไปสนใจ มัวไปก็มัวพับปาดาพับปาดาเฮ้ยจะเครียดกันไปทำไม พับปาดา
เราถึงแล้ว นี่ครับ คนที่ออกมาทีหลังนะครับ คนที่ออกมาทีหลังแต่ถึงก่อนกูงงมาก
ผมก็งงมาก
แล้วพวกกู ออกมาก่อนเนี่ยถึงทีหลังไอ้สัตว์
ไปไหนมาเราเขาไปไหนมา ไปนู่นไปสามแบบนิดๆด้วย ไปทำอะไรมา
นี่ขับวนไปอ้อมสายสองวนออกมานี่กูไปวนนู่นอีก
คนส่งแบบจริงปะเนี่ย
เฮ้ยลืมไปว่าแบบในทีมเราอ่ะ เราก็มีดาราเหมือนกันนะ ทำไมเราไม่เอามาออก vlog มั่งวะเดี๋ยวพาไปเจอดาราหน่อยครับ นี่
สวัสดีครับ
แฟรงกี้ครับ
นี่วีรพัฒน์ครับ
เย็ดเฮ้ยกูมีดาราในทีม
คือพี่ๆไม่สนใจผมอะผมเสียใจมากครับ คือไปแข่งกันที่ต่างจังหวัดไม่เคยชวนผมสักคำนึงอ่ะ
ชวนแล้วครับชวนแล้วแม่งบอกว่า
คือ
ไม่ไปครับพี่
คือแบบผมถามพี่กี้ครับวันไหนมีแข่งครับพี่กี้บอกวันแรกวันที่10ครับแล้วหลังจากมาเอ้ยเราต้องเลื่อนว่ะผมแบบโอ้โหพี่ผมเลื่อนไม่ได้ผมมีงานต้องไปรับผิดชอบว่ะพี่
เอ้ยช่างแม่งช่างแม่ง พวกเรา
ถามเข้าไป
เดินหลงทาง เดินหลงทาง ไอโบนัสนะครับ พาเดินอ้อมไปตรงนู้นก่อน แล้วก็เดินมานี่
เดินขวามาก็เข้าทางนั้นเลย คุณน้าเคยเห็นต้นไม้กินคนเปล่า
กันละครั้งหนึ่งมีต้นไม้กินคนไม่ได้เห็นแป้นบาสอยู่นู้นน่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะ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  ถึงแล้วครับถึงแล้วครับสนามมี3สนามเลยนะนู่น1 2 3ไปครับเดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วกัน
นอนเลยแหละ
แดดร้อนจริง
จริง
ผมรู้สึกว่าผมเริ่มโชคดีแล้วครับที่มีทีมผู้หญิงแข่งก่อนนะแต่ว่ารู้สึกเสียใจนิดนึงที่วันนี้มาแข่งแต่พี่กี้ก็ไม่ได้ชวนนะแต่ผมออกตัวเฮ้ยพี่กี้ครับผมขอมาแข่งได้ไหมครับพี่กี้บอกว่าฮะ จะดีเหรอน้องอะไรเงี้ยเออมาจริงๆไม่อยากให้มึงมาเล่นเลยว่ะอะไรเงี้ยกลัวแบบว่ามึงมาแย่งซีนกูอะไรอย่างงี้
แฟงไม่หนักแล้วไอ้แฟงหนักแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปหลงที่ไหนมาครับ
รู้แค่เนี้ยแม่ง
ทีมผู้หญิงมากันแล้วพาไปดูทีมผู้หญิงนะครับ น้องโบนะครับที่เขาถามไปตั้งนานแล้วก็ไม่ตอบว่าจะมาหรือไม่มานะครับเนี่ย นี่นะครับ น้องพิมนะครับ ว่าไงโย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 อยู่ใน vlog นะครับเป็นไงบ้างครับน้องพิมคนขับ
ลงมาเมื่อกี้คือเหมือนมาอีกรอบนึงเหมือนไปกลับอีกรอบนึง
ถึงก็ดมยาดมมาเลยนะครับ
ง่วงนอน
โอ้ง่วงนอน
คนนั้นน่ารักมากเลยอ่ะผู้หญิง
ไอบอลฟังไหมนะ
ผู้หญิงค่ะ
เอ้ยไม่
ครับผมเหมือนเจอน้องคนหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นน้องผมนะครับเดินไปทักทายหน่อยครับน้องป่านของเรานี่เอง เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นพี่
อันนี้น้องป่านแฟนของน้องโปเต้นะครับที่เราเห็นกันว่าอะไรนะโปเต้คงรู้จักนี่
แล้วมีคน spoil แล้วว่าต้องเจอน้องป่าน
อ๋อก็คือ
น้องแคม
อ๋อ
ว่าแล้วอยู่ๆก็ทักมา
สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมมาช้าครับ
อย่าซื้อ
ทำไมมาช้าครับ
มาจากลงเครื่องบินจากสุวรรณภูมิมา
จริงหรือเปล่าครับ
พอเถอะดีกว่า
จริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับ
นี่คือพี่นัทนะครับ
ครับ
พาทีมหญิงมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทีมชายมาด้วยนะครับ
ถูกครับ
นี้ผมมาโชว์ฟอร์มตัว 2 แต้มทีมสกูรังีนะครับ
นี่เหรอวะทีมใครวะ
ดูไว้เอาบอลมา
ทีกับมันเอ้ยตา
เอาบอลมาเนี่ยขายแล้วดูฟอร์มยิง
ไม่ลง
เป็นไงสุดยอดดูไว้วันนี้แพ้แน่เลยกู
ต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ยนะอิ่มแล้วอะอยากนอน
อ๋อมีครับ นั่งทำอะไรกันวะ
เขาหลับได้พี่และนี่นะครับคือผู้เสียชีวิตจากการไปปีนเขาอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น โอ้ย
โอ้พี่วันนี้แม่งไม่ไหวเลยว่ะพี่
บ่นเหี้ยอะไรวะ
อย่านะคุยกันชงกันหวานเจี๊ยบบอกว่าตอนเล่นนะเผาเลยเผาเลยบอกตอนเล่นนะบอกเฮ้ยแข่งไม่เดี๋ยวแข่งไม่ไหวเดี๋ยวชงให้เล่นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดีนี้พี่เขาไม่ไหวเลยว่ะ หมายถึงอะไรวะงงเลยฉีกซะงั้น ฉีกซะงั้น
เป็นตัวเล่นแต่ไม่รับน้องให้ดูแล้วกัน ดูเขาดูหน้าเขาไว้นะ
ไอ้เหี้ย
ดูหน้าเขาไว้
กูไม่รู้ว่ามันจะเล่นเหี้ยอะไรไงมันเข้าไม่ถึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นมุกที่แบบฮา คนมันเล่นเยอะแล้ว มันฮาเพราะว่ามันไม่ฮา มุกจืด
สีเหลือง
สีเหลืองเขียว
เพราะผมจีวร
ไอ้เหี้ยไปจีวรเลยสัส
เฮ้ยใช้ได้จีวรชอบชอบจีวรชอบชอบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูขอแก้ตัว
สีเหลือง
เฮ้ยกล้องมึงเข้ามาดิ
ปิดคลิปปิดคลิป
โหแย่ว่ะแย่ว่ะ
สีเหลืองเสื้อกูเนี่ยโอ้โหนะฉีกเห็นไหม
อ๋อ
เออฉีก
ผมเออผ้าห่มจีวรอย่างเงี้ยก็จบแล้ว
จีวรนี่เฟี้ยวอันนี้ชอบชอบชอบ
เอาใหม่สีเหลืองไหมดิ
เอาสีเหลือง
ผมรักพ่อครับ
ปิดคลิปไม่อยู่เลย
ครับคู่แรกก็นั่นแหละครับเริ่มแข่งแล้วครับเป็นผู้หญิงก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูผู้หญิงกันนะครับไป นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับไอ้อาร์ม ที่นี่ดีว่ะมีขนมด้วยดูดิดูดิ ดูดิมีขนมเนี่ยเฮ้ยดีจัดดีจัดดีจัด
ขอสามได้ไหม
ดีจัดนะครับโอ้ดีจัดนะครับ
อย่ามาเลี้ยงวะ
ดีจัดนะครับ
ฟรีแล้ว
เฮ้ยอยากกินขนมป่ะโหอยากกินขนมป่ะโห บังกล้องเขาบังกล้องเขาโอ้เท่จัดครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปเป็นแบบ ไฮไลท์ของทีมผู้หญิงกันนะครับ ไปให้กำลังใจกันด้วยนะ ไปครับ มาแล้วครับ ทีมหญิงแข่งเรียบร้อยแล้วครับ จับมือนะครับ นี่ครับ ยอดครับสุดยอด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  สุดยอดสุดยอด
ถ่ายอยู่นี่นะอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปรวมเฮ้ยถ่ายรูปรวมหน่อยบ้านหญิงเรามาอยู่รวมกับเขาเลย
สุดยอดครับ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 
เหนื่อยมาก
นี่ครับสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ นั่นแหละครับบาสหญิงก็จบไปแล้วแล้วก็เป็นฝ่ายที่แพ้แต่ก็สนุกดีนะครับ แล้วก็จะเป็นต่อไปเป็นบาสชายขอไปวอร์มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์นะครับ ไปครับบายครับ
6 7 7 7.
เออ17
โอ้ย รสพิซซ่าอร่อยมากพี่รสพิซซ่าอร่อย
แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
สาธุ
นะโอเคค่อยนัดกันมาสวัสดีจ้า
เป็นไงบ้างครับ
สนุกสนุก เป็นแมตช์ทิ้งท้ายฤดูกาล สนุกมากเลย ดูหน้าแต่ละคน เหนื่อยแต่แบบมัน
สบายมากครับผมสบายมากเหงื่อไม่มีเหรอ
การทีมเหรอ การทีมเหรอ
วันนี้พี่ๆทุกคนเล่นดีมากครับ ชอบชอบวันนี้ชอบนี่เล่นกันดี ดีจริง
รู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน flow อ่ะ
แต่ว่าเราแค่ปิดไม่ได้เราหมดแรงอะพี่
พอเล่นเสร็จมันอิ่มอ่ะเอาจริงๆนะ
มันนี่ถ้าไม่ได้ยาดมในใจจะขาดเนี่ยได้ยาดมไปสอง
ยาดม
ต่อ
สปอนเซอร์ยาดม
สปอนเซอร์ยาดม ใจจะขาด
ขอพักแป๊บนึง
60
เดี๋ยวเรา
60เท่าไหร่
ค่อยมาปิดคลิปกันนะ เอาละครับ ก็ มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ จากที่พักเสร็จแล้วจบเกมแล้วผู้ชายก็ แพ้ไป กี่แต้มแล้วพี่17ป่ะ17 แต้ม ก็ สนุกดีนะเอาจริงๆก็เล่นดีมากๆ ทุกคนเล่นดีหมดเลย เล่นดีแบบกล้าเล่นกล้าอะไรอย่างเงี้ย เล่นดีหมดเลย คลิปนี้ก็ สนุกดีครับ ได้ประสบการณ์ได้บันทึกเรื่องราวอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลย ได้เดินทางหลงทางบ้าง แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายลงในคลิปเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ตอนนั้นอะ มันก็เลยแบบ ถ่ายไม่ทันสำหรับคลิปนี้ก็ vlog เล่นบาสอีกหนึ่งคลิปที่บันทึกไว้น่าจดจำดี ขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่ทุกคนกดมาก็เป็นกำลังใจให้ผมมาก บ๊ายบายครับ จากนี้ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ปิดคลิป ไปครับ ไปครับนี่ไปไป
อะไรอ่ะ
ไปไปนี่ไป ไป ส่วนในโบนัสไก่อามทิ้งแม่งไว้เนี่ย